ทำไมหนูตื่นเช้าจังอ่ะ อืม น่ะยังง่วงอยู่เลยหนูไม่นอนต่อปะ อะไร ตื่นมาก็สวัสดี โอ๊ยทับแล้วทับแล้ว อะไรแล้วมันใกล้เกินไปแม่ตกที่นอนแล้ว ฮะ อะไรเนี่ย ดูดิโอ้ยโอ้ย ไอเนี่ย มันใกล้เกินไปเดี๋ยวแม่ตกคอเคล็ดแล้ว ถอยไปหน่อย ฮะถอยไปหน่อย เช้ามืดอยู่เลย เช้ามืดอยู่เลยค่ะ ฮะ เอาลูกไปนอนก่อนนะ นะ อืม ปลุกอะไรเนี่ย ป้าตื่นแล้วป้าไปเรียกป้าหน่อยไป ไม่มีคนสนใจ <laughs> ป้ากับแม่ไม่ตื่น <laughs> หนูจะตื่นอะไรแต่เช้าเห็นไหมหนูก็ง่วงเหมือนกันน่ะ เออไม่เข้าใจเหมือนกัน ไปทำอะไรตรงนั้น ไปทำอะไรตรงนั้นถอยไปถอยไป โอ้โหโอ้โห ซ่าซ่า ของแม่นี่ซัมเมอรี่ <laughs> ใน Max Value เอออยากกินเค้ก อ่ะของลูกอ่ะอันนี้ค่ะเดี๋ยว ทำไมถึงไม่ให้เป็นลูกหมาแต่ละตัวไม่เหมือนกันเนาะ เคยให้กินเป็นลูกๆแล้วอย่างในคลิปก่อนอ่ะมันก็กินเข้าไปทั้งลูกเลยมันเคี้ยวสองทีมันกลืนเลยค่ะเห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวไหนให้เป็นลูกก็ไม่ไม่ผิดนะคะหมาแม่โอไม่เคี้ยวอะค่ะตะกะก็เลยต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้ เหมือนการช่วยย่อยไปในตัวค่ะ คือน้องปลาลงมาแบบป๊าไปเอามาก่อน เร็วเอาน้องปลามาให้แม่ก่อนเร็วๆเก็บน้องปลาเน่ามา เออเน่าหมดแล้วเดี๋ยวไปซักให้ ไหนดูดิ อันนี้แม่โอเอากล่องที่มันเป็นดุกดิกดุกดิกออกไปนะแล้วยัดใหม่มันก็จะนุ่มๆ อืม อืมสร้างก่อสร้างก่อสร้างไม่มีวันหยุด ป๊าก่อนนี่ของป๊าเออป๊าแล้วหนูมาเอารางวัลกับแม่เอาไปให้ป๊าดีๆนะ เอาป๊ารับนะคะ เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก <laughs> ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยเออโอ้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 ใจใจใจอย่าให้สองอันโอ้เด็กดีไม่กินเห็นไหมเขาจะไม่แทะของแทะนะถ้าไม่ใช่ของเขาอ่ะเออ ป้าก่อนจะขึ้นบ้านเร็วไป ไปบอกป้าก่อน เร็วอ้าว ไม่ไปเหรออยู่กับป้าแล้วแม่ขึ้นแล้วนะไม่ร้อนเหรอ เอ๋ ทำท่าเลย สะบัดสวิงเอาเร็วบอกป้าก่อนเลยขึ้นบ้านเร็วไปอยู่ห้องแอร์เร็วอ่ะ เร็วอ่ะไม่ไปเหรออ่ะงั้นแม่ไปนะไม่บอกพ่อดอกเหรอบอกเขาหรือเปล่าเออเอาหอมซ้ายหอมขวาก่อนอ่ะอีกข้างหนึ่งบอกอีกข้างหนึ่ง โอ้ โอเคไปขึ้นบ้านกัน ไป <laughs> ทำหน้าอีกทีดิเอาหอมซ้ายหอมขวาอีกทีโอ้ยน่ารักอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ด้วย อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง เร็วๆ เอออ่ะไปขึ้นบ้านไปเอารางวัลข้างบนไปรางวัลอยู่บนบ้าน เร็วๆรางวัลอยู่บนบ้านไปไปน้องปลามา เออเก็บสมบัติด้วยไม่ใช่ไม่ใช่น้องปลาน้องปลา น้องปลามา เออไปเอารางวัลข้างบนรางวัลอยู่บนบ้านเร็วเร็วเร็ว น่ะ พอแล้วลูกพอแล้วสร้างภาพพอแล้วไปไปไปแม่ไปแล้วนะ อ้าวให้ปลาส่งอีก <laughs> ลูกรักก็งี้แหละเอาไปไป <laughs> เออเออเออ <laughs> ไป ไปเอานี่ขึ้นไปด้วยดิขนมหนูหมดแล้วข้างบนน่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะถือได้ไหม ถืออะไรโหทิ้งทิ้งป่าเลยอ่ะไป ไม่ต้องอวดไปแล้วแม่ไปแล้วเอามา ไม่ต้องอวด ไปขึ้นข้างบนไปเลย ไปเลย เฮ้ยได้ขนมลืมน้องเน่าเลย ลืมปลาเน่าเลย อ่ะไป อืม มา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  ไม่ซักผ้าไม่ตากผ้าลูกไม่ตากผ้าวันนี้อ่ะไป yes เฮ้ย เฮ้ย โอเค รอเช็ดตัวก่อนเก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก กลับมาแล้วแม่กลับมาแล้วไหนดูดิไหนดูดิ อ่ะเดี๋ยวหนูเตรียมไปฉี่ก่อนไหนนั่งลงก่อนนั่งลงให้แม่มัดก้นก่อนนะแม่มัดก้นก่อนนะรอแป๊บนึงนะโอ้ยทำไมลูกน่ารักอะ ตุ๊กตาลงไปฉี่แล้วไปฉี่เลยไป ไป เอาตัวนี้เลยเหรอเอาพี่หมีลงเลยเหรอ อ่ะพี่หมีลงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมืดหรือเปล่าแม่ไม่ได้เปิดไฟเดี๋ยวเดี๋ยว พาเพลิน โอ้ย ไม่รอเลยอ่ะรอก่อนดิ เอ้า ป้า อ่ะไป ตรงนี้ด้วยค่ะ ไป ขึ้นบ้านขึ้นบ้านเลย มา อย่าให้ป้าเขาดับไฟ เออ ไป โอ้ย ดุกดิก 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 มา สวยๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ทิ้งให้อยู่กับป๋าสองคน ป๋า <laughs> ยังไม่มา ป๋าออกไปกินข้าว เออ เพราะแม่กินข้าวกับพี่ๆน้องๆ มาเต็มท้องมากเลยค่ะ วันนี้ไปดูหนังกับน้องๆหลานๆมา อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ให้ขนมลูกก่อน อ่ะ ให้รางวัลหมาน้อย ไม่รู้อยู่กับป๋าได้เยอะป่ะ แม่ให้เดี๋ยวก่อน ให้ชิ้นใหญ่เลยนะ นี่ทุกคนนะ อ่ะ วันนี้แม่ไปเที่ยวอ่ะ แล้วก็มีหลายคนบอกว่าทำไมไม่พาพาเพลินไปด้วย โรงหนังไม่ได้ให้เข้าน้อง ไม่ได้ให้น้องหมาเข้าทุกโรงหนังนะคะ ทุกคน แล้วก็พาเพลินเนี่ยน้ำหนักเกินอยู่แล้วค่ะ ถึงไปในโรงที่เขาให้น้องหมาเข้า แต่ว่าพาเพลินเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำหนัก สามสิบ โลเข้าไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็เนาะนิดนึง น้องหมาไม่ได้ไปกับเราได้ทุกสถานที่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเพราะอยู่กับป๊า เออ โอเค พาเพลิน Are you okay? Are you okay? พาเพลิน เฮ้ย <laughs> นอนเฝ้าขัง <laughs> อะไร อ๋อ ป๊าสะบัดเสื้อค่ะ รอป๊าใส่เสื้อ แล้วแม่จะยังไม่ได้เอา เอาเต็นท์หนูมาเก็บคืนหนูเลยเนี่ย ไม่ต้องเต็นท์หรอกป๊าบอก ให้ทำเบาะให้ลูกใหม่ไหม อ่ะ โอ้ย ดีๆ ดีๆ ช้าๆ วันนี้อยู่กับป๊าสองคนพ่อลูกแล้วได้กินไหม ฮะ นิดหน่อยใช่ไหม ไม่ได้เยอะ ขนาด โอ้ยแม่ลูก ติดคอไหมลูก เมื่อกี้แม่ให้ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะ ตอนแม่มา ตอนแม่กลับมาให้ชิ้นใหญ่เลย เต็มๆเลย จะไปไหน ขอบคุณไหม สวัสดีค่ะหนึ่งทีก็ยังดีลูก สวัสดีค่ะป๊าก่อน เออ คนสวยคนเก่ง เร็วหมาสวยหมาเก่ง ล้วงดิ ติดไหม ไม่มี ไม่ติดแต่ว่าต้องไปล้างน้ำลาย ออก เพราะน้ำลายเยอะ <laughs> อ่ะ ไม่ขอบคุณก็ไม่ขอบคุณแยกย้าย ราตรีสวัสดิ์ เด็กดื้อ เด็กดื้อ